สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับน้องหนูนาสาวลาว วันนี้ก็หนูนาจะพาทุกคนไปดูเขาทำถนนใหม่นะทุกคน ที่โรงเรียน ไป เราไปดูกัน เช้าๆ ไปกันเลยนะ
เช้าๆ เขาไปทิ้ง
เขาไปทิ้งขยะ
ไปดูถนน เขาเพิ่ง เขาเอาก้อนหิน
แล้วก็เขาจะทำตรงนี้ให้เป็นอันนี้เลย สนาม
สนามจอดรถ
สนามจอดรถนะทุกคน ตอนแรกมันเป็นป่าแล้วตรงนี้นะ
ใช่
ใช่
เดินไปเรื่อยๆ ก็เห็นไหม สาวสองคนนะ มีแต่ผู้งามๆ
ตรงนี้มันเป็นน้ำนะเด้อ
ปกติมันเป็นน้ำ แต่นี่เขาเอาก้อนหิน
ใช่ ไป เราไปดูข้างหน้าเลยทุกคน
<laughs>
เป็นยัง อันนี้ก็หลังคาบ้านก็กำลังจะทำหลังคานะทุกคน
นี่ใกล้จะแล้วแล้วบ้าน
เดี๋ยวจะพาเขาก็ทำกระเบื้อง
โอ้ ต่อไป
ไปทุกคน นี่ก็ทางน้อยเนาะ เขาจะเฮ็ดลอยกระทงหรือเขาจะเฮ็ดหม่องใดเนาะ เนาะ
เออ ลอยกระทง
ลอยกระทง
วันจันทร์นี่ก็ลอยกระทง อันนี้ก็ร้านทำผมนะเด้อ ใผสิมาก็มาทำผม
นั่นเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์อัน ครูเขาบอกว่าสิไปตลาดเมื่อเดือน
ครู
รถเด้
ครูพี่ไทยบ่
แม่นทุกคน นี่ ตอนแรกมันเป็นป่ากล้วยนะเดินเนาะ ตอนแรกจะเป็นป่ากล้วยนะทุกคน ตรงโน้นก็จะเป็นโรงงาน
โรงงานเยอะเลย สบายดีและสวัสดี
แล้วตอนนั้นมันยังมีน้ำอยู่เนาะ
นี่
แล้วอันนี้เขาคุมเอาหินอะไรสักอย่าง
เลย
เบิ่งสาวๆ สองคนครับทุกคน
สบายดี สาวชื่อหยังเนาะ
สบายดี สบายดี ดีๆ แน่
ชื่อหยัง
สบายดีทุกคน
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
เขาชื่อไม้เลยทุกคน
ชื่อไม้
ตอนนี้ก็เขากำลังจะเฮ็ดเลย
เขาจะ
2 ไร่เนาะ
แม่น
ต้นกล้วยเราก็เสร็จเลย
โอ้ อลังการเลย
นี่ตรงนี้เรางมหอยใช่ไหม
แม่น ไป ไป พาไปเดิน
เราไปยังเราต้องถือแบบนี้ อ๋อ ทองคำนะทุกคน หอยนี่น่าจะลายนะ
โอ้ โอ้ โอ้
หอยก็ลายลาย นี่น้ำไม่ท่วมทุกวัน
นี่ ถ้าเฮาดำนานี่ข้าวสงสัยสิเป็น
ใช่ แล้วก็ต่อไปเขาก็จะเฮ็ด สนามจอดรถค่ะทุกคนกว้างมากเลย ถึงบ้านโน่นเลยนะ แล้วเราก็จะเห็น
ผู้บ่าว
โรงงานตรงโน้นเลย ไม่ บอกว่าเราก็จะเห็นผู้บ่าวโรงงานนะทุกคน
ผู้บ่าวโรงงาน ซึ่งผู้บ่าวโรงงานเขาก็
อยู่ส่วนโน้นไง
อยู่ที่ตรงต้น เห็นไหมทุกคน
โอ้ ใช่ ใช่ เวลาเขาเปิดอันนี้ เปิดเพลงเราจะได้ยิน แต่นี่อะน่าจะเห็นเลย
น่าจะตึกที่สีฟ้า บ้านสีฟ้าๆ เนาะ
ใช่ บ้าน
ใกล้ๆ ต้นตาลนะเด้
ตัวเพื่อน
ก็น่าจะถึงนู่น
เนี่ยถึงนู่นเลยนะ มันเป็น 2 ไร่อะทุกคน โอ้โห เป็นน้ำมาเดือน มีงูด้วยนะ ดูดิหินเนี่ย ไม่
แล้วก็จะทำ
ต่อไป ตอนแรก
นี่เด้อ ให้เบิ่งเด้อ บรรยากาศดีดี
นี่ก็บรรยากาศโรงเรียนค่ะทุกคน ซึ่งแบบ คันเราบ่ได้เนียน อันนั้นไผใส่ชุดสีขาว
ใช่
เป็นไผนะ
ครูเขา
ครูเหรอ
ครูพร
ครูพร
ก็จะมาจาก
ไป
โรงเรียน
กำลังมืดอะทุกคน ตอนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นป่าแล้ว ตรงโน้นก็เป็นโรงงาน คันเขาทำอันนี้ก็น่าจะเห็นเลยเนาะ
แม่น
แต่ตอนนี้มันมีแบบเป็นป่าแล้ว
เอ็กท่า เอ็กท่าขึ้นข้างบนนะ
ท่าขึ้นข้างบน <laughs> ท่าอะไรอะ
ท่าอะไรก็ได้
ขึ้นนี่ไหม
ไม่ จะขึ้นตรงโน้น มีมัน
ไม่ได้
บ่าวแม็กกับสาวพรน่ะ
แม่นทุกคน ใครจะเป็นบ่าวแม็ก ใครจะเป็นสาวพร
ให้ไมค์เป็นสาวพร
ให้ไมค์เป็นบ่าวแม็ก
ให้ไมค์เป็นบ่าวแม็ก
โอ้ มาถ่ายตรงนี้เดือน โอ้โห
โอ้ย โอ้ย ว้า โอ้โห
เนี่ย ไม่วะ
เอิ้นมึงดู
เราเห็นแบบ
เอิ้นแฮงๆ โลด
ว้าว จะเฮ็ดมันอยู่ เดี๋ยวก็ผู้บ่าวก็บอก เราเฮ็ดอันนี้แล้วเลยนะ ผู้บ่าวน่าจะเห็นโตเฮ็ดงานอยู่เนาะ
แม่น
ก็สูงมากเลยเราอยู่นี่ อันนู้นก็เป็นโรงเรียน นั่งแท็กซี่ มันเป็นป่าอยู่นะทุกคน เหมือนแบบไฮ่นาเนาะ อันนี้ก็อะไรนี่
นี่
ฮะ
โทรศัพท์ตกนี่ตายเลย
งมเอา
งมเอาบ่เป็นหยัง
โรงงานนะ กี่โรงงานนะเดือน
พาไปเบิ่ง
สองสามโรงงานเนาะ บรรยากาศตรงนู้นก็จะเป็นแบบ เป็นป่าอะไรนี่แหละ โอ้โห เป็นน้ำเลยนะ เขาถมแบบเอาหินถมแล้วก็เอาดินถมเนาะ ไปเบิ่งที่แบบเจ้าเห็นแล้วอะเดือน เฮ้ย มะม่วงออกลูกแล้ว
บ่ฮู้เด้ บ่ได้เบิ่ง อากาศมันเริ่มมืดแล้วนะ
แม่น มันเริ่มมืดแล้วทุกคน เพราะว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว 5 โมงแล้วทุกคน
5 โมง
อันนี้เขาเฮ็ดแค่ 2 วันเองเนาะ ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะ
แม่น เดี๋ยวข้อยสิให้เจ้าเบิ่งเด้อ
ตรงโน้นก็จะเป็นบ้าน
เขาทุบ
เขาปลูก
ตอนแรกๆ มันจะเป็นแบบนี้นี่ ถ้าเขาทุบแล้ว แล้วมันจะเป็น
แม่น ตอนแรกๆ อะเป็นป่าแบบนี้แหละ
เป็นป่า
แล้วเราก็งมหอย งมเฉยๆ เนาะ แต่ไม่ได้กินหรอก แล้วก็เราได้ประมาณสองกระป๋องเนาะ อยู่บ้านเราก็สองคุ แม่นบ่เดือน
แม่น
แล้วเราก็ไปปล่อยอยู่นู่น เพราะว่าเราไม่กิน น้ำมันสกปรก ดูดิ
ป้ารองเท้าเปื้อนหมดเลย
มีหอย มีอะไร ต่อไปก็คือสิวังเวอร์เลยเนาะ
แม่น
ต่อไปก็รถก็เขาบ่ได้จอดแล้วข้างนอกอะ เขาจะจอดข้างในแหละ ปกติเขาจะจอดหมู่บ้าน แต่หมู่บ้านก็เต็ม ซึ่งคนเยอะมาก เวลามีงานนะ จอดไม่ได้เลย รถก็ติด ดูดิ ถนนน้อยๆ
วันจันทร์นี่เราจะตัดต้นกล้วยนี่เฮ็ดกระทงแล้วนะ
แม่นบ่
แม่น
เจ้าเฮ็ดเป็น
เฮ็ดเป็น
ลงดีเด้อ ระวังแข้วนี่เด้ <laughs> บ่เป็นตานี่เด้